เฮ้ยน้อยน้อยเจอปืนยัง
ยังไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ เฮ้ย ซอมบี้ เดี๋ยวจัดการให้ เฮ้ย เออ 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 ยิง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  เออ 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 โอ้ย ซอมบี้นี่ก็ตายยากจังเลย ชอบตายยากแต่ยัดหลอดเลยซอมบี้นะ โอ้ย ตายยากชาตินะเนี่ยซอมบี้ ยิงตั้งหลายนัด เป็นไรไหมนายน้อง
ไม่เป็นไร
หลบที่บ้านหลังนี้ เดี๋ยวฉันไปหาของเล่น จริงดิ ฮึบ ปุ๊บ ยิงไงเนี่ย มา เฮ้อ เฮ้อ ต้องไปฆ่าซอมบี้แล้ว
เราจะมาหลบอยู่นี่ไม่ได้ เพื่อนเรากำลังระบาด ต้องรีบไปจัดการแล้ว เฮ้อ เอ้า นี่นายมาทำอะไรเนี่ย
เอ้า ก็มาหลบไง
ให้เราไปอยู่นู่น บ้านให้เป็นแบบนี้แล้วให้มาอยู่ที่ดีๆ
เอ้า ทำไงได้ กว่าจะหนีซอมบี้มาได้เนี่ย ต้องใช้บ้านหลังนี้เลยนะเนี่ยนะ
VIP ใช่ไหม
VIP อะไรเนี่ยฮะ ไปขโมยบ้านเขามา
โหย ขโมยได้ไงเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้ขโมย เขาเรียกว่าช่วงนี้นะ มันต้องยืมอ่ะนะ ฉันไปจัดการซอมบี้ต่อแล้ว ซอมบี้นี่น่าจะหมดโลดนะ เฮ้ย ซอมบี้มาหลายชนิดเลย โอ๊ย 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันต้องแบบนี้ ชึบ เอ้ย แต่ก็สิ ฮึบ จัดการ ฮึบ เอาแย่แล้ว เอ้ย เออ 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 เฮีย เราต้องนอนเซฟไว้ก่อน ไม่ใช่แล้ว คือซอมบี้ก็เยอะ ตอนกลางคืนซอมบี้ก็เยอะด้วยสิ แบบนี้ไม่ได้แล้ว ต้องเล่นแบบนี้ซะแล้ว เฮีย ตึ๊บ ต้องนอนเซฟไว้ก่อน เสร็จสักที แบบนี้ เอาเลยนะ ไหนลองเอาเป็น villager รุ่นอะไรเนี่ย villager ไม่ได้แล้วต้องเอา golem มา ใช่แล้ว ฆ่าคนเหรอ ไม่รู้สึกคันนี้ เดี๋ยวเราต้องไปช่วย เดี๋ยวเราต้องไปหานุ๊กก่อนครับ คนดูครับ เราต้องไปหานุ๊กก่อน เดี๋ยวมีอะไรมั้งเนี่ย เอา วอลเล็ตมาสิ โกเลมรุมโกเลมรุม เฮ้ยขนาดนี้ยังไม่ได้เหรอ ตัวต่อไป โอเค นี่ครับคุณดู เฮ้ยเฮ้ยโกเลมมาช่วย ไม่ทันนี้ทันนี้ ขอไปก่อนนะครับปิ้ง เผลอไปโดนโกเลมชีวิตก็เปลี่ยนไปเลย ต้องซุ่มดูซะแล้วแหละ กระสุนหมดโอ๊ย ว้า ต้องเปลี่ยนโหมดแล้วแหละเฮ้ย เปลี่ยนโหมดอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วอันพริบตา ผมเจออาวุธด้วยที่นั่นอ่ะ นี่อาวุธ นี่เจอปืนทั้งสองกระบอกโอ้โห คราวนี้เจ้าพวกซอมบี้เนี่ย ไม่น่ารอด อุ๊ย หยิบผิด หยิบผิดแล้ว เดี๋ยวเอา เนี่ย ระเบิดอะM40 โอ้ยผิดแล้ว ช่างมัน แต่เราจะตายแล้ว ต้องขโมย บีทรูทก็มี น่าขโมยเนาะน่าขโมยเนาะ โอ้ยอร่อย อร่อย ผมไปครับ เฮ้ยจะตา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 ย ไม่นะเขายิงชาวบ้านเขาเล่นชาวบ้านใช่ไหมงั้นต้องเป็น โหมดปลอดภัยโอ้ยเกือบตาย